ค่ะค่ะเดี๋ยวก็จะขออธิบายนิดนึงแล้วกันนะคะในส่วนของบริการผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในค่ะ
ค่ะอ่ะเชิญเลยค่ะค่ะ
โดยปกติค่ะ โดยปกติเนี่ยในส่วนของที่ประชาชนไปรับบริการที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีแยกบริการเป็น ย่อยๆอยู่แค่สามบริการหลักๆนะคะว่าจะเป็นบริการผู้ป่วยนอกบริการผู้ป่วยในบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะในส่วนของอาการดูแลรักษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยในนะคะคราวนี้การเป็นผู้ป่วยนอกกับผู้ป่วยในเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
เรื่องของ สวัสดิการของรัฐนะคะก็คือรัฐบาลมีงบประมาณในส่วนของ ค่าเหมาจ่ายรายหัวให้สำหรับประชาชนทุกท่านนะคะที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสามารถไปรับบริการได้ฟรีนะคะคำว่าได้ฟรีก็คือหมายความว่ารัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
จ่ายค่าเหมาจ่ายรายหัวมาให้แล้วนะคะแล้วก็
อืม
มีค่าใช้จ่ายตั้งไว้แล้วสำหรับการใช้บริการ ถ้าเกิดประชาชน
ค่ะ
จำเป็นต้องไป รับบริการที่โรงพยาบาลหรือสถานบริการอื่นนะคะ
ค่ะค่ะ
ยังยังคงหลักการเดิมนะคะว่า
ค่ะ
ประชาชนควรจะไปใช้บริการที่ใกล้บ้านใกล้ใจก่อนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
บุคลากรเขาก็รู้จักเราเรามีประวัติอยู่การรักษาก็จะต่อเนื่องได้นะคะแต่กรณีที่ไปไปธุระที่อื่นหรือว่าไปเที่ยวแล้วเกิดจำเป็นจะต้องไปใช้บริการที่
ค่ะ
ภาคบริการของรัฐนะคะไม่ว่าจะเป็นรพสตหรือโรงพยาบาลเราสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยค่ะไปยื่นเพื่อจะขอรับบริการได้กรณีที่มีเหตุสมควรนะคะคำว่าเหตุสมควรมันก็จะเป็นเป็นกรณีที่มันจำเป็นต้องใช้บริการนะคะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืม ค่ะ
ไปเซอร์เวย์เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะเอ๊ะตอนนี้ใบส่งตัวนี่ยังยังมีการต้องต้องใช้ใบส่งตัวอยู่ในบางกรณีหรือเปล่าค่ะอ๋อค่ะค่ะ
ใช่ค่ะใช่เป็นเป็นใบส่งตัวในบางกรณีเช่นว่าเป็นการส่งต่อเฉพาะเรื่องอย่างเช่นเรื่องมะเร็งนะคะเขา
อืม
ทางทางปลายทางทางหมอทางพยาบาลก็จำเป็นจะต้องทราบประวัติเก่าก่อน มันก็จะเขาจะใช้คำว่าใบส่งอาการมากกว่าณเวลานี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องใบส่งตัวจะมีบ้างกรณีที่เป็นการให้บริการแบบ ผู้ป่วยนอกนอกข้ามจังหวัดนะคะ
ค่ะ
เพราะพอพอไปข้ามจังหวัดเนี่ย หน่วยปลายทางเนี่ยเขาก็อยากรู้ว่าเราเป็นใครรักษายังไงมาก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีใบส่งตัวค่ะใช่
อ๋อค่ะ ค่ะ
โดยทั่วไปเวลาเราไปใช้บริการผู้ป่วยนอกอะค่ะส่วนใหญ่เราก็จะจะดูตามอาการนะคะว่าอย่างประชาชนเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลเราก็จะไปแบบตอนจำเป็นจริงๆเนาะคราวนี้ความจำเป็นเราอะบางทีมันเลือกเวลาไม่ได้ถูกไหมคะเลือกเวลาไม่ได้ก็คือทั้งในเวลาราชการนอกเวลาราชการก็จะขอเรียนว่าสามารถไปใช้บริการได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
โรงพยาบาลที่อยู่ในระบบหลักประกันได้ทุกแห่งนะคะ
ค่ะ
แล้วคราวนี้ ในส่วนของผู้ป่วยนอกเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะครอบคลุมอยู่ใน ค่าใช้จ่ายที่รัฐบาล
ค่ะ
มีมีตั้งไว้ให้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเป็นไม่ว่าจะในหรือนอกเวลานะคะ
ค่ะ
ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่น ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นที่ที่ที่จะต้องจ่ายเพิ่ม
อ๋อ ค่ะ
ยกเว้นนะคะมันก็มีบางบางกรณีที่ เช่นต้องใช้ยานอกบัญชีหรือว่ายา
ค่ะ
หรือใช้อุปกรณ์อะไรที่มันไม่อยู่ในสิทธิประโยชน์คือเราเราเราก็มีสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐานเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่สามารถคุมไปจนถึง
อืม
รายการบางอย่างที่มันเกิดขึ้นใหม่แล้วสปชยังไม่ได้ครอบคลุมก็มีบางรายการค่ะแต่อันนั้น
อืม
อันนั้น สามารถโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยที่ให้บริการนะคะ
ค่ะ
สามารถเรียกเก็บไปกับหน่วยบริการประจำของคนไข้ได้ นะคะคราวนี้
อ๋อค่ะ
ประชาชนทุกคนก็จะต้องทราบสิทธิ์ของตัวเองว่าตัวเองนั้น
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนอยู่กับหน่วยบริการประจำที่ไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะส่วนส่วนใหญ่จะขึ้นกับทะเบียนบ้านอย่างเช่น
อืม
ประชาชนที่อยู่อำเภอหาดใหญ่เราก็จะขึ้นทะเบียนอยู่กับโรงพยาบาลในในในอำเภอหาดใหญ่ถูกไหมคะ
ค่ะ
ก็เราจะรู้ว่าหน่วยบริการปฐมภูมิของเราอยู่ที่ไหนหน่วยบริการประจำเราอยู่ที่ไหน สามารถตรวจสอบได้นะคะ
อืม
ก็จะโฆษณานิดนึงมันจะมีเว็บเว็บสปสชนะคะสามารถเป็นเพื่อนทางไลน์ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีข้อมูลบริการเรียบร้อยเลยว่าเราอ่ะ เป็นหน่วยประจำอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไปใช้บริการ
ค่ะ
ตรงกับหน่วยประจำของเราเนี่ยเขาก็จะดูแลเราแบบ รู้ประวัติกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งตอนนี้ เอ่อ ไลน์ของสปสชเขต สิบสอง เนี่ย สามารถบัตรทองไหมฮะ ค่ะ คนใช้สิทธิ์บัตรทองนี่นอนห้องพิเศษได้ไหมคะ ค่ะ แต่ว่าจะ จะต้องออก ออกค่าใช้จ่ายเองใช่ไหมคะ หมอคะ ค่ะ
เอ่อของเรายังเป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐานนะคะเนาะ
ค่ะ
โรงพยาบาลเขาก็จะจัด เป็นห้องปกติของเขาอะค่ะห้องธรรมดาเนาะอาจจะยังไม่ถึงห้องพิเศษอะไร
ค่ะ อ๋อหมาย
ค่ะ
หมายถึงว่าจะขอนอนห้องพิเศษแต่ว่าขอจ่ายเองนี่ได้ไหมคะ ค่ะ
เอ่ออันนั้นอยู่กับขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลแต่ละแห่งค่ะถ้าเกิดห้องเขาว่างอะนะคะแต่ส่วนใหญ่ห้องพิเศษโรงพยาบาลไม่ค่อยว่างค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่ คนไข้สิทธิ์บัตรทองเราก็จะได้ห้องธรรมดาก่อน คนไข้สิทธิ์บัตรทองอะนะคะเวลาจะไปใช้บริการที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ยังคงมีคิวอยู่นะคะ
ค่ะ
คิวก็ <laughs> คิวก็จะค่อนข้างต้องไปแต่เช้าเนาะถึงจะได้คิวเร็วๆตอนนี้ในระบบบริการของโรงพยาบาลเกือบจะทุกแห่งนะคะเขาจะมีการจองคิวล่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
เราต้องต้องต้องลองศึกษาดูอันนี้การจองคิวล่วงหน้าเนี่ยก็คือจะใช้สิทธิ์ได้เหมือนเหมือนปกติเลยอะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ
การใช้สิทธิ์ยังคงเหมือนเดิมนะคะในบริการทั้งผู้ป่วยนอกผู้ป่วยใน นะ
แล้วก็
จับ
สิ่งที่ต้องเอาไปโรงพยาบาลคือบัตรประชาชนไหมคะ
จับจำ ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องเน้นย้ำมากเลยเรื่องของบัตรประชาชนเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนตัวแทนเราอะว่าเขาจะได้ทราบว่าเราเป็นใครแล้วก็เวลาเสียบบัตรตอนนี้ระบบ เอ ไอ เข้ามาใช้ ค่อนข้างจะ เยอะมากนะคะเราพอเราเสียบบัตรประชาชนที่มีสมาร์ทการ์ดนะคะเขาจะทราบว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนมีสิทธิ์อะไรบ้าง
ไปถึงอนาคตจะรองรับแบบนะคะที่เราแสดงบัตรประชาชนจากแอปไทยดีได้ไหมคะค่ะ เพราะตอนนี้ต้อง
ใช่ใช่ได้ค่ะได้
ได้ไหมคะได้ได้คะ
บัตรประชาชนแล้วก็ไทย
ค่ะ
ไอ ดี ค่ะไทย ไอ ดี ได้นะคะ
อ๋อได้เหมือนกันนะคะ
เพียงแต่เพียงแต่บางที่เราอาจจะต้องไปบอกเจ้าหน้าที่เขาสักนิดนึงว่าเราใช้ไทย ไอ ดี
ค่ะค่ะ
เนาะ แล้วก็บางโรงพยาบาลคือคือต้องต้องเรียนว่าบางแห่งก็อาจจะใช้เสียบตู้บางแห่งอาจจะไปเสียบที่ห้องห้องบัตรห้องเวชระเบียนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อุปกรณ์อาจจะไม่เหมือนกันแต่วิธีการเดียวกันก็คือมีการ เช็คสิทธิ์ก่อน
อืม
ทุกแห่งค่ะค่ะ
ค่ะค่ะแล้วตอนนี้ยังต้องลงทะเบียนเลือกหน่วยบริการอยู่ไหมคะค่ะ
เลือกเลือกได้ค่ะ
ค่ะ
สามารถลงทะเบียนเพื่อจะเลือกหน่วยบริการประจำสมมติว่าเรามีการย้ายถิ่นฐานย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเลือกหน่วยบริการประจำของเราได้ซึ่งจะแนะนำว่าให้ให้เลือก
ค่ะ อืม
ในใน บริเวณที่ใกล้กับที่เราทำงานหรือว่าใช้ชีวิตอยู่เพื่อจะว่า
อืม
เราจะได้ไปใช้บริการได้ง่ายนะคะไม่ต้องไปไหนไกล
อืม
สามารถเปลี่ยนสิทธิ์เองได้จากเว็บ
ค่ะ
จากจากไลน์ไลน์ของสปสช.ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถ search เข้าเข้าไปในไลน์นะคะแล้วก็ค้นหาด้วยคำว่าสปสช.นะคะแล้วก็
อ๋อค่ะ
สามารถมาเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็มีแอปเป๋าตังค่ะแอปเป๋าตัง
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะมีเรื่องของบริการร้านยาหรือบริการส่งเสริมป้องกันโรคเนี่ย พอไปเข้าแอปเป๋าตังเราทีสิบสามหลักเราก็หาหน่วยบริการใกล้ใกล้ตัวเราก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ บริการค่อนข้างที่จะใช้ใช้สื่อสื่อ มือถือเนี่ยค่ะหาบริการที่เราต้องการใช้ได้
ค่ะ
ตอนนี้เรื่องของ
อืม
ส่งเสริมป้องกันโรคเนี่ยมันไม่ได้กำหนดว่าเราจะเป็นสิทธิ์ อยู่ในพื้นที่ไหนนะคะสามารถใช้บริการได้ทุกที่ค่ะ